You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางพี่พิสุทธิ์กันในฝั่งของไทยคม Advance แล้วก็ InTouch สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
โอเค วันนี้ผมมี2ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเรื่องของไทยคมนะครับ ไปเร็วๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว Tactical Call INTUCH นะครับ ของไทยคมเนี่ยเรายังเป็นขายอยู่นะครับราคาเป้าหมายก็อยู่ที่ราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ 8.84 นะครับ ก็ ที่เรายังไม่ชอบไทยคมเนี่ยเพราะว่า1งบที่จะออกมาเนี่ยยังขาดทุนอยู่นะครับเราทำไว้ขาดทุนปกติอยู่25ล้านนะครับถ้า ดูสุทธิเนี่ยอาจจะมีกำไรเพราะมีอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาแต่ว่าเราอยากให้ดูขาดทุนที่เกิดจากการดำเนินงานจริงๆมากกว่าก็คือขาดทุน25ล้านก็ยังไม่ดี นะครับ สองเหตุการณ์หลักๆของไทยคมนะครับก็คือวันที่28สิงหาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการประมูลดาวเทียม นะครับอันนี้เลื่อนมาจาก เดือนกรกฎานะครับมาเป็นสิงหาแล้วก็อันที่2ก็คือเรื่องของสัญญาที่จะเกิดขึ้นกับทางรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็น DE นะครับหรือว่าจะเป็น NT ก็ตามเนี่ยอันนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนวันที่10กันยายนดังนั้นเนี่ยนี่มันก็อยู่วันที่15กรกฎาคมแล้วนะอีกประมาณเดือนครึ่งเนี่ยเราก็เห็นหัวเห็นหางแล้วว่าสรุปไทยคมหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับเราให้ไว้ ความเป็นไปได้เราให้ไว้4ทางนะครับ ทางที่1คือกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยราคาหุ้นจะลงไปเหลือ 5.80 บาท นะครับกรณีนี้คืออะไรกรณีก็คือประมูลไม่เกิด นะครับอันที่2ก็คือ ดีลกับภาครัฐไม่เกิด นะครับถ้าเราไทยคมก็จะเสียไทยคม4กับไทยคม6ไทยคม6ไป นะครับอย่างสมบูรณ์นะครับมูลค่าจะลงไปเหลือ 5.80 บาท อันที่2ก็คือแบบกรณีปกตินะครับ ก็ เราให้มูลค่าไว้อยู่ที่ 8.84 ก็คือราคาเป้าหมายของเรา นะครับอันนี้เกิดจากอะไรนะครับก็คือมีการประมูลไทยคมได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับเราคิดว่าจะได้ประมาณสัก ได้น่าจะได้1ใบอนุญาตนะครับถึงที่ 119.5 นะครับองศาตะวันออกนะครับแล้วก็มีสัญญาที่เกิดขึ้นกับภาครัฐนะครับแต่ไม่มี regulatory cost saving แบบที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือเหมือนกับแบบเมื่อกี้เลย แต่ว่ามี regulatory cost saving ด้วยมูลค่าจะขึ้นมาอยู่ที่ 10.12 บาท นะครับแบบสุดท้ายนะครับก็คือผมใช้คำว่าเป็น super best case นะครับ มูลค่าจะอยู่ที่ 3.04 บาท อันนี้ก็คือรวมทุกอย่างเลย แล้วก็รวมไปถึงรายได้ส่วนเพิ่มเข้ามาด้วย นะครับว่าแบบโอ้พอได้ดำเนินการต่อแล้วเนี่ยมีรายได้ใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากการเดินเรือจากรีโอจากอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็คือ 12 บาทดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยง นะครับ upside สูงสุดจากการที่เราทำก็คือ 12 บาท แต่ downside อยู่ที่ 6 บาท นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับให้ขายทำกำไรถ้ามีกำไรหรือว่าถ้าไม่มีหุ้นก็อย่าเข้าไปยุ่งกับมันในตอนนี้ นะครับก็ยังเป็น underperform call นะครับสำหรับไทยคมครับ
ก็ดูจาก
ส่วนตัวที่ 2 เลย
ครับ
อะไรนะครับโทษทีครับ
ก็ดูจาก downside upside ตรงนี้ที่พี่พิสุทธิ์ประเมินไว้ใน worst case กับ best case ที่พี่พิสุทธิ์บอกว่าตอนนี้ไม่คุ้มค่าความเสี่ยงในการลงทุนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ อันที่2นะครับตัว INTUCH นะครับ INTUCH เรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้น 4% นะครับเป็น 67.69 บาท นะครับเป็นยังไปซื้ออยู่นะครับมองแบบยาวๆยังไงตัวนี้น่าจะทรงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามระยะสั้นเนี่ยเรามี คำแนะนำเชิงกลยุทธ์สั้นๆเลยนะครับให้ขาย INTUCH ในตลาดแล้วก็เปลี่ยนมาซื้อ ADVANC นะครับเพื่อจะ ป้องกันความเสี่ยงระยะสั้นนะครับ ในแง่ของการทำ preview นะครับงบจะออกวันที่4สิงหานะครับเราทำกำไรปกติไว้ที่ 2,500 ล้านบาทนะครับ เงินปันผลครึ่งปีจะอยู่ 1.22 บาทต่อหุ้นนะครับ 75% payout แล้วก็ 3.8% annualized yield นะครับ tender offer timeline ก็คือ4สิงหานะครับจบนะครับจ่ายเงิน11สิงหานะครับเราเชื่อว่า GULF น่าจะมีส่วนของ สัดส่วนการถือหุ้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่า 50% นะครับซึ่งก็ทำให้ GULF สามารถรวมงบได้แล้วก็มี board seat ที่เยอะพอนะครับ เราไม่พูดเรื่อง board seat แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปเรามาพูดถึงเรื่อง value creation นะครับก็คือ GULF ต้องใช้เงินแสนล้านนะครับรอบนี้นะครับในการที่จะ มาเป็นเจ้าของใหญ่ของ InTouch ดังนั้นเนี่ยเขาต้องหาทางในการที่จะลดหนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านการ เพิ่มเงินปันผลนะครับหรือว่าการทำ asset spin off ออกไปนะครับอันที่2ระยะยาวก็ต้องมีเรื่องของ synergy นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น smart grid หรือว่าการลงทุนในต่างประเทศต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ เหมือนกับอ่อนไหวมากกับราคาหุ้นของ InTouch ในช่วงสั้นเนี่ย จริงๆตัวนี้ถือยาวๆได้นะครับไม่จำเป็นต้องขายในกระดานและทำสวิตช์อย่างที่เราทำแบบปวดหัวเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ถือแล้วก็ถือยาวๆไปนะครับตัวนี้แล้วก็ ประโยชน์เรากับ GULF ก็จะอะไรกันอันนี้เราเชื่ออย่างนั้นครับแต่สิ่งที่เรามาด้วยวันนี้เนี่ยก็คือเรามองว่ามันก็มีจังหวะหรือมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ถ้าใครเป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องผลตอบแทนระยะสั้นมากเนี่ยการทำ tactical switching ออกจาก InTouch เข้า ADVANC เนี่ยเรามองว่ามีความน่าสนใจนะครับแต่นี้ต้องทำก่อนวันที่4สิงหานะครับไปทำหลังที่วันที่4สิงหาไม่มีประโยชน์นะครับ สามเหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลที่1ก็คือแม้ว่าเราจะค่อนข้างมั่นใจว่า GULF จะทำ tender offer สำเร็จนะครับแล้วก็ได้สัดส่วนมาแบบ 50% บวกๆซึ่งเขาน่าจะพอใจนะครับแต่เราก็ไม่สามารถให้ความมั่นใจได้ถึง 100% นะเราอาจจะมั่นใจได้ประมาณสัก 80-85% เท่านั้นเอง นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดไอ้ที่เหลือมันไม่เกิดเนี่ย GULF ได้น้อยเกินไปนะครับจนไม่สามารถควบคุมได้หรือ Singtel Temasek มีการซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อจะมาคานอำนาจกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยง นะที่ GULF อาจจะเปลี่ยน position ใน InTouch นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น remark ไว้นะครับเป็น disclaimer ไว้ อันที่2เนี่ย เราเคยคุยกันถึงเรื่อง holding company discount นะครับก็อย่างรูปอย่างที่คุณบอมโชว์ก็คือในอดีตเนี่ย ตัว holding company discount เนี่ยในช่วงปกติมันอยู่ประมาณสัก 15-20% แล้วมันก็มีช่วงไม่ปกติที่มันลงไปแบบ 20-30% ก็มีนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มี discount นะครับถ้าดูเส้นส้มเนี่ยมันขึ้นมาเท่ากับ0นั่นหมายความว่า ถ้าหลังจาก tender offer หมดเนี่ยเรามีความตลาดแล้วกันและเราด้วยก็อาจจะก็เชื่อว่าอาจจะมี discount ลงไปบ้างนะครับแต่ก็อาจจะไม่ลงไปถึงขนาด 15-20% นะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยง ของราคาหุ้น InTouch นะครับหลังจาก tender offer เสร็จแต่เราเชื่อว่าตรงนี้มันจะมาเป็นแบบระยะสั้นนะครับเพราะว่าอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดราคาหุ้นลงไปเยอะเนี่ยเราเชื่อว่า GULF เนี่ยก็คงจะอยู่ เฉยๆไม่ได้ก็คงจะต้องออกมาให้ข้อมูลนะครับแผนการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวให้กับนักลงทุนเพื่อชะลอไม่ให้ราคาหุ้นInTouch เนี่ยลงไปมากเกินไปผมพูดให้พวกเรากลัวกันนิดนึงก็ได้ว่าถ้าเกิด ตลาดเนี่ยกลับมา discount 15-20% แล้วราคาหุ้น Advance ยังอยู่170 บาทเหมือนเดิมเนี่ยราคาหุ้น InTouch จะลงไป 50-55 บาทจากวันนี้ที่
โอ้
64.5 บาท ดังนั้นเนี่ย ถ้าที่ ป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุด นะครับก็คือ
ขายก่อนเลย
ขาย InTouch ตอนนี้นะครับแล้วก็รอให้หุ้นมันลงแล้วกลับไปซื้อกลับนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยแทนที่จะถือเงินสดเนี่ยเราก็แนะนำให้ไปอยู่ใน ADVANC นะครับเหตุผลก็คือเราอันนี้เราเดาเองนะครับว่าถ้าหุ้นลงไปในระดับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว GULF นะครับก็จะเรียกประชุมนักวิเคราะห์แล้วก็เริ่มบอกแผนอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้น ADVANC เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแล้วหุ้น ADVANC เองไม่ได้ขึ้นเหมือนกับหุ้น InTouch ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ดังนั้นเนี่ยถ้าไปใครเป็นคนที่อ่อนไหวกับผลตอบแทนระยะสั้นเนี่ยผมว่า ท่านี้ก็ดูแล้ว safe ดีปลอดภัยดีนะครับแต่ถ้าใครไม่อ่อนไหวมองว่าอุ้ยฉันซื้อมาตั้งแต่50บาท55บาทฉันต้องการถือไปขายที่100บาทอันนี้ก็มองกันยาวๆนะครับไม่มีปัญหาครับผมประมาณนี้ครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา Set Index เนี่ยปรับตัวลงมา 5-60 จุดนะ แต่ InTouch เนี่ยไม่ลงเลยนะ เพราะส่วนหนึ่งก็คือมีราคาที่ GULF เขาทำ tender ทิ้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจบการทำ tender เนี่ยนะครับก็ InTouch ก็จะกลับมาแกว่งผันผวนตามตลาดได้นะครับ ซึ่งเราคิดว่า downside เนี่ยมากกว่า upside นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขายทำกำไรนะวันนี้เนี่ยผมก็ยังเห็นก็พิสูจน์เลยนะครับว่าดีกว่านะครับพี่พิสุทธิ์ครับผมถามนิดนึงครับกลับมาที่ตัว ADVANC บ้างแล้วก็กลุ่ม InTouch เนี่ยนะครับStory Play นะครับรวมถึง Timeline ที่พี่พิสุทธิ์บอกว่าเดี๋ยวถ้าราคาหุ้นลงเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขามาเองเนี่ยพี่พิสุทธิ์คิดว่า Timeline กับ Story Play ที่เขาจะมีรวมถึงตัว Tower Co ที่พี่พิสุทธิ์บอกเนี่ยรวมถึงอาจจะมีการจ่ายปันผลเพิ่มหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับ Timeline มันจะมาประมาณไหนครับแล้วก็ถ้าเรียงลำดับเนี่ยคาดว่าจะเห็นอะไรก่อนครับพี่
ก็ อันนี้ก็พูดยากเหมือนกันเนอะเพราะว่าเราก็ พยายามจะเดาใจเราเดาใจของผู้บริหาร
จินตนาการ
GULF นะหรือเจ้าของ GULF นะครับก็ผมคิดว่าถ้าหุ้นแบบเปิดมาปุ๊บเอาให้มัน extreme case หุ้น InTouch ลงไปเหลือ50บาท ถูกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะมันก็เป็นไปได้นะครับอย่างที่บอก ผมว่าผู้บริหารก็คงไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ ก็ต้องรีบออกมาเพื่อจะมา calm down เรื่องของการ sell off ของตลาด นะครับแต่ถ้าเปิดมาแล้วหุ้น InTouch ก็อาจจะลง 3% 4% อันนี้อาจจะไม่เห็น นะผมว่าอันที่หนึ่งก็คือเป็นปรากฏการณ์ละกันที่เกิดขึ้นหลังจากที่ tender offer จบนะครับว่าจะได้เห็นได้ยินอะไร นะครับจากผู้บริหารของ GULF มากน้อยขนาดไหนอันที่หนึ่งนะครับแต่ยังไงก็ตามต่อให้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ยังไงก็ตามแผนของ GULF เองที่กู้เงินมาเพื่อจะทำตัว tender offer ถ้าทำสำเร็จนะครับได้คือหมายความสำเร็จหมายความว่าได้สัดส่วนมากพอเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมีแผนในการลดหนี้ นะต้องมีแผนในการเพิ่มมูลค่า
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีแผนในการที่จะจับ2ธุรกิจนี้มารวมกันหรือขยายธุรกิจออกไปในต่างประเทศหรือในรายอื่นที่มีความสามารถที่จะทำได้เพื่อจะทำให้การลงทุนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ซื้อ65บาทแล้วก็ InTouch ก็ยืน65บาทไปอีก10ปีอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าจะกินส่วนต่างจากเงินปันผลกับ ดอกเบี้ยที่ตัวเองกู้มาเนี่ยผมว่า
ใช่
มันผมเป็นนักลงทุนผมเป็นคนถือหุ้น GULF ผมก็ไม่
ไม่ make sense
happy นะ เพราะมันได้ยิวมันได้ margin แค่เปอร์เซ็นต์เดียว นะดังนั้นผมไปลงเอาเงินไปลงอย่างอื่นเนี่ยได้ไปลงโอลิของคุณโจเนี่ยได้โอ้โห upside มหาศาลเนี่ยลงอย่างนั้นดีกว่าครับดังนั้นผมก็ไม่เชื่อว่าบริษัทอย่าง GULF เนี่ยจะลงทุนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความเสี่ยงที่กู้เงินมาแสนล้านแล้วมาหวังผลตอบแทนส่วนต่างของเงินปันผลกับดอกเบี้ยแค่ 1% เนี่ยผมอันนี้ผมส่วนตัวผมไม่เชื่อนะ ก็แล้วก็หวังว่าเขาจะไม่คิดอย่างนั้นด้วยนะครับเพราะพี่คิดไปอย่างนั้นเนี่ยผมว่าจริงๆอาจจะไม่ได้เพิ่ม value อาจจะเป็นการ destroy value ด้วยซ้ำเพราะ ROE ของบริษัทหรือ ตัวต้นทุนของเงินทุนบริษัทเนี่ยมันสูงกัน 1% แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองโลกในแง่ดีนะครับว่าเราคงได้ยินอะไร จาก GULF เนี่ยมากขึ้นคำตอบของคุณบอมก็คือขึ้นอยู่กับราคาหุ้น InTouch ถ้าหุ้น InTouch ลงเร็วและลงแรงนะครับผู้บริหารต้องออกมาเร็วนะแน่นอนต้องออกมาแต่ถ้าไม่ลงเอื่อยๆเนี่ยก็อาจจะต้องรอหน่อยนะให้เขาจัดกระบวนท่าเลือกคนที่จะไปนั่งในบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับแล้วถึงจะออกมาแถลงให้เราแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเท่าที่ผม
มาแน่นอน แน่นอน
เห็นเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้เนี่ย ตลาดจะเป็นคนไปกดดัน
อืม
ผู้บริหารเองนะครับผู้บริหารโดนถามทุกรอบที่มีการประชุมเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็บอกเอง
ครับ อืม
ว่าเขาจะทำอะไรนะผมว่า3เดือนถึง6เดือนเนี่ยเรารู้ข่าวแน่นอน ว่าเขาจะทำอะไรรู้ทิศทางแน่นอนแต่ว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจจะบวกไปอีก
ครับ
อาจจะ1ปีเป็นอย่างน้อยเพราะว่าพวกนี้บางทีมันก็ค่อนข้าง มีความซับซ้อนนะครับในแง่ของโครงสร้างนะครับเราก็ยังเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำ asset spin off นะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้ายังไงก็ตาม asset spin off ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง นะในหลายๆทางเลือกนะครับเขาอาจจะ มีทางเลือกที่ดีกว่าน่าสนใจกว่าให้ผลตอบแทนมากกว่านะครับก็เป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ
ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ